ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft The Series นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง อี พี นี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะมาทำการอัปเกรดชุดเกราะและอุปกรณ์ของเรานะครับผมให้เป็น Netherite นะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรานะครับผมจะต้องไปหา template อัปเกรดนะครับผมในประตู Netherite เนี่ยที่ผมได้ทำการสร้างเอาไว้แล้วนะครับโดยก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยก็จะมาทำการเตรียมชุดเตรียมของนะครับผมโดยของที่ผมจะเตรียมไปเนี่ยก็จะมี pickaxe แล้วก็ดาบนะครับผมแล้วก็ตัวของ bucket นะครับเอาไว้ตักลาวาราดใส่ monster นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในตัวของ Nether ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการสร้างทางที่จะไปปราสาทไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้เล่นไว้นอกรอบนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการแวะตักลาวานะครับผมเพื่อที่จะไปเคลียร์ monster ที่ปราสาทด้วยนะครับผมและระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้เจอกับเจ้าซาลาเปาตัวสีขาวด้วยครับซึ่งท่าทางของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นมิตรอยู่มั้งครับ ผมได้เดินทางมาถึงปราสาทนะครับผมแล้วก็เจอกับเจ้าหมูป่านะครับผมทำให้ผมเนี่ยต้องรีบต่อบล็อกขึ้นไปนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันเนี่ยจะต้องขวิดผมเนี่ยแล้วผมเนี่ยก็จะต้องโดนลาวาลวกแน่ผมเลยใช้ลาวานะครับผมในการจัดการเขานะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะวิ่งมาต้อนรับผมเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้ลงมายันข้างล่างปราสาทนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ได้เจอเจ้าซาลาเปาสีแดงเนี่ยขวิดผมนะครับเกือบตกลาวาเลยด้วยความที่ผมตกใจนะครับผมก็รีบสร้างบล็อกปิดตัวเองเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ค่อยๆทุบบล็อกนะครับผมแล้วก็ค่อยๆลงไปอย่างช้าๆนะครับผมเนี่ยก็ได้เห็นกล่องสมบัติแล้วนะครับผมเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดนะครับแต่ว่ามันมันติดทอนะครับก็นี่แหละครับพอเปิดได้นะครับผมก็รีบ loot ของให้ไวเลยนะครับผมแล้วก็รีบขึ้นไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าอยู่นานเนี่ยท่าทางจะไม่ดีนะครับซึ่งระหว่างทางกลับนะครับผมผมเนี่ยก็ได้เจอเจ้าหมูป่าอีกแล้วนะครับก็ step เดิมเลยครับแต่ว่าครั้งนี้เขาปีนมาหาผมได้นะครับผมผมเนี่ยก็ต้องรีบวิ่งหนีนะครับเพื่อเอาตัวรอดนะครับผมผมเนี่ยก็รีบตั้งบล็อกเพื่อจะปิดทางนะครับแต่ว่าปิดไม่ได้ครับมันติดกำแพงผมเนี่ยด้วยความโลภนะครับผมก็กดรัวๆเลยครับก็รอดตายมาอย่างหวุดหวิดนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ค่อยๆเอาดาบนะครับนวดน้องนะครับเบาๆช้าๆ หลังจากนั้นนะครับผมก็รีบเดินทางกลับบ้านนะครับผมแต่ก็มีการต้อนรับขากลับด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราเนี่ยก็ได้ตัวของ Nether Upgrade มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รอช้านะครับรีบกลับบ้านกันเถอะครับ และแล้วนะครับตอนนี้ Nether Upgrade มันก็ได้มาอยู่ที่มือของเราแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยตายไปหลายรอบมากนะครับผมกับเจ้า Nether Upgrade ตัวนี้นะครับต่อมานะครับผมเนี่ยก็ได้มาทำการ Enchant Pickaxe นะครับผมเพื่อที่จะไปลงเหมืองกันนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปหาแร่กันนะครับโดยผมนะครับจะเอาแร่เพชรที่ขุดได้เนี่ยมาทำการ Copy ตัวของ Netherite Upgrade นะครับเพื่อเอาไว้ใช้อัปเกรดอุปกรณ์ต่อๆไปนะครับโดยผมเนี่ยก็ไม่คิดว่าผมเนี่ยจะอยากลงไปหามันอีกนะครับเพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ หลังจากที่ผมเสร็จภารกิจจากการขุดแร่นะครับ ผมก็ได้นำแร่ทั้งหมดที่ผมขุดได้นะครับ มาตั้งไว้ที่บ้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมเนี่ยก็ได้มาทำ Enchant Fortune นะครับ เพื่อจะนำมันเนี่ยไปขุดแร่เพชรนะครับ จากนั้นนะครับผมเนี่ยก็จะมาทำตัวของ Netherite Ingot นะครับ จากนั้นนะครับผมผมเนี่ยก็จะมาขุดเพชรนะครับ เพื่อเอาเพชรเนี่ยทำการ Copy ตัวของ Netherite Upgrade นะครับ หลังจากที่ผมได้องค์ประกอบทุกอย่างครบแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำการอัพชุดเกราะของผมนะครับ ให้เป็น Netherite เลยนะครับผมเริ่มจากชุดนะครับ ตามด้วยกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ จากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้ลองใส่ชุด Netherite ของผมดูนะครับ ผมคิดว่า อืม มันก็สวยดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้มาทำการตัดขนแกะนะครับผมเพื่อที่จะ craft เตียงนะครับไปที่ Nether นะครับเพื่อจะหา Ancient Debris เพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ Ancient Debris ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับผมและอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้อัพเป็น Netherite เนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ Netherite นะครับผมเพื่อที่จะมาระเบิดระเบิด <laughs> ระเบิดเตียงนะครับผมเพื่อที่จะหา Ancient Debris นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่า Ancient Debris เนี่ยหายากมากนะครับ ผมเนี่ยพกเตียงมาเป็น สิบ สิบ เลยนะครับผมแต่ว่า Ancient Debris ที่ได้เนี่ยคือไม่ถึง สิบ เลยครับ ผมนะครับก็ได้ระเบิดเตียงจนหมดนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ได้กลับ craft เตียงอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงไประเบิดอีกรอบหนึ่งเพราะว่า Ancient Debris ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่พอใช้นะครับ ผมได้กลับมาระเบิด Nether อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความที่ครั้งนี้เนี่ยผมเซ่อซ่านะครับ ผมกระโดดอยู่ดีๆไปกระโดดเหยียบลาวานะครับ ก็หลังจากที่ตั้งสติได้เนี่ยก็พยายามที่จะกินเนื้อนะครับผมเพื่อให้เลือดเนี่ยมันเด้งนะครับ แล้วก็รีบวิ่งออกจากลาวาทันทีเลยนะครับ เพราะว่าผมกลัวชุด Nether ของผมเนี่ยมันตกลาวาแล้วมันจะพังนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่รอดครับ แต่ก็ยังดีนะครับผมหลังจากที่ผมวิ่งกลับมานะครับ ของที่ตกไปเนี่ยก็ไม่มีของอะไรหายเลยนะครับ เว้นแต่ว่าเตียงผม มันหายไปค่อนข้างเยอะเลยครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้ทำการระเบิดขุดระเบิดขุดระเบิดขุดอยู่แบบนี้วนซ้ำเป็นร้อยๆรอบเลยนะครับ จนกระทั่งผมนะครับโดนไฟลวกอีกรอบนึงจนเกือบตายนะครับ ผมก็เลยคิดได้ว่าผมเนี่ยควรจะใช้ ที เอ็น ที มากกว่าเตียงนะครับ เพราะว่า ที เอ็น ที เนี่ยมันจะไม่มีไฟลุกนะครับ ซึ่งพอผมได้ใช้ ที เอ็น ที แล้วนะครับผมชีวิตผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่ามันโคตรดีเลยครับทุกคนระเบิดมันด้วย หลังจากที่ผมหมดกับการใช้ ที เอ็น ที ไปเกือบสอง stack นะครับผมผมเนี่ยก็รีบวิ่งตรงกลับบ้านนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ Ancient Debris เนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูเลยนะครับ แล้วผมนะครับก็ได้มาทำการขุดเพชรต่อนะครับ เพื่อจะเอาเพชรเนี่ยไป Copy ตัวอัปเกรดนะครับ แล้วก็นำ Ancient Debris ที่เราได้มานะครับมาเผาไฟเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้นำหมวกเพชรนะครับมาขึ้นเป็นหมวก Netherite นะครับ ซึ่งแค่นี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะได้ชุดเต็ม Netherite แล้วนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้ลงมาขุดเพชรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเอาเพชรเนี่ยไปทำการ Copy ตัวอัปเกรดนะครับผมเพื่อที่จะเอาตัวอัปเกรดเนี่ยไปอัพพวก pickaxe พวกขวานพวกดาบต่อนะครับ หลังจากที่ได้เพชรมาพอสมควรนะครับผมเนี่ยก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาแร่ที่ขุดได้ทั้งหมดเนี่ยมาวางเรียงกันนะครับ เอาจริง ๆ แล้วผมมองไปแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ดูสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย หลังจากที่ผมเนี่ยได้เรียงบล็อกหมดแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็เอาตัว Netherite Upgrade นะครับผมมาทำการ Copy นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็สามารถที่จะ Copy เขาเนี่ยได้ทั้งหมด ห้า อันเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยการ craft Netherite Ingot นะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะขึ้นอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้เป็น Netherite ได้แล้วนะครับ ผมเนี่ยก็จะเลือกขึ้น Netherite เนี่ยทั้งหมด สาม อันนะครับ ผมก็จะมี Pickaxe ทั้งหมด สอง ความสามารถนะครับ พร้อมกับดาบเนี่ยอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาอุปกรณ์ที่เราเนี่ยได้ทำการอัพเป็น Netherite แล้วเนี่ยมาทำการ Enchant เพื่อเพิ่มความสามารถเขาเข้าไปอีกครับ ตอนนี้เลเวลเราไม่พอนะครับ ก็ต้องขอขึ้นไปตีผีด้านบนหอก่อนนะครับ หลังจากที่ได้เลเวลครบแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ ก็มาทำการ Enchant กันเลยครับ จากนั้นนะครับผมก็ได้หาสมุด Enchant ต่อนะครับ ว่ามันเนี่ยพอจะมีอะไรที่ผมเนี่ยอยากได้บ้าง ซึ่งถ้าได้ Enchant ที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปฟาร์มเวลกันต่อเลยครับทุกคน ซึ่งเมื่อได้เลเวลครบแล้วนะครับ ผมก็รีบไป Enchant กันเลยครับ Enchant เพลินๆอยู่ดีๆนะครับเลเวลก็ไม่พอนะครับ ขออนุญาตไปฟาร์มเก็บเลเวลก่อนนะครับ ค่อนข้างจะนานเลยอะ เมื่อได้เลเวลครบนะครับ ก็รีบกระโดดลงมาเพื่อจะไป Enchant ต่อเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเซต Netherite ของเราเนี่ยก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะขาดตอนนี้ก็คือเป็น Enchant ดีๆนะครับ ซึ่ง Netherite บางอันเนี่ยผมก็ยัง Enchant ได้ครึ่งๆกลางๆนะครับ ผมก็ยังแบบ Enchant ได้ไม่สุดนะครับ ต่อมานะครับผมก็ได้เอา Emerald นะครับผมมาแลก Enchant Mending กับชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะเอาไป Enchant ให้กับ Pickaxe นะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอา Enchant ที่ผมแลกมาเนี่ยมาทำการ Enchant ให้กับ Pickaxe เลยครับ ซึ่ง Pickaxe ผมเนี่ยก็มี Enchant Efficiency สี่ นะครับผมก็คือประสิทธิภาพเนี่ยระดับ สี่ นะครับ ผมเลยอยากลองของสักหน่อยก็เลยลงไปที่ถ้ำที่ผมขุดเพชรนะครับ แล้วก็นอนขุดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือดีเกินคาดเลยครับ มันขุดได้ไวมาก คือผมเนี่ยลืม Pickaxe เพชรไปเลยครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็ step เดิมเลยครับผมเอาแร่ที่ขุดได้นะครับผมมาตั้งเรียงกันนะครับผมชอบมากเลยนะครับทุกคนการที่เอาแร่มาตั้งเรียงกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันวิบวับและมันสวยดีอะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาอันสมควรที่เราจะต้องไปกันแล้วนะครับผมก็ อี พี ที่สี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นการอัพชุด Netherite นะครับผมแล้วก็ <laughs> มีกองแร่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็ อี พี ต่อไปเนี่ยเราเนี่ยจะไปทำอะไรกันต่อเนี่ยก็ขอให้ผู้ชมเนี่ยติดตามนะครับผมก็ใครที่ดูอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยให้ช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการดูนะครับผมไปแล้วนะครับบาย